ว่าถ้าเราเมตตาต่อคนอื่น คนอื่นก็จะ มองเราในแง่ดีค่ะ ถ้าบ้านเมืองเราสงบสุข ทุกคนก็จะมีความสุขเหมือนกันนะคะ ในหลวงท่านเป็นคนเก่งค่ะ คนดีและคนมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งสิ่งหนึ่งให้สำเร็จค่ะ ท่านสอนให้เราเป็นคนดีและท่าน สอนให้เรารู้ รู้จักคุณค่าของชีวิตค่ะ ประเทศไทยโชคดีมากค่ะที่มีในหลวงปกครองค่ะ หนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นคนต้นแบบอย่างในหลวงให้ได้เพื่อพิสูจน์ว่า คนไทยโชคดีมากที่ได้ มีในหลวงปกครองประเทศไทยค่ะ